สวัสดีครับ ผม CM ชยานะครับ วันนี้พามาชมที่ตำบลสลวงนะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่จะมีอยู่ 2 งาน 9 ตารางวานะครับ ต้องการขายอยู่ที่ 620,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับ เอกสารเป็นโฉนดนะครับ ตอนนี้ยังติดถนนดินนะครับ แต่ก็มีโครงการสร้างถนนลาดยางเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ในพื้นที่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับ มีไฟฟ้าอะไรพร้อมหมดนะครับ ด้านขวามือนะครับ ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ มีวิวภูเขานะครับ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมสวยนะครับ ก็ต้นไม้ใหญ่อยู่ในพื้นที่ประมาณ 7-8 ต้นอยู่นะครับ ก็ถึงแนวประมาณกระต๊อบด้านหน้านะครับ ก็ด้านข้างก็แนวรั้วตรงนี้นะครับผม พื้นที่ตรงนี้ห่างทางหลวง 3009 แม่ริมสลวงประมาณ 1.2 กิโลเมตรนะครับ ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณ 35 กิโลเมตรนะครับ ก็แถวนี้ก็จะใกล้แหล่งท่องเที่ยวก็จะเป็นวัดพุทธบาท400วัดหนองก๋ายอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทางใกล้ๆตรงนี้ก็จะใกล้ราชภัฏสลวงอำเภอแม่ริมนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ก็อยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับที่มีต้นไม้ใหญ่นะครับ เยอะเยอะๆนะครับผม ก็จะเป็นอยู่ในพื้นที่เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ไม่ต้องถมนะครับ ดินดีนะครับ แล้วก็ดินก็สูงกว่าระดับถนนนะครับ ก็ด้านหน้าที่ก็ไปถึงแนวประมาณเสาไฟฟ้านะครับ แล้วก็แนวกอไผ่ที่มองเห็นด้านหน้านะครับ ก็มีวิวภูเขานะครับ ถ้าตัดต้นไม้เล็กๆ แต่งกิ่งกอไผ่เลยก็จะเห็นวิวภูเขาชัดเจนนะครับ ก็ด้านหน้าก็เป็นถนนสาธารณะนะครับ ครับพื้นที่ก็จะด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผม ก็แนวกอไผ่เลยนะครับ ก็วิวภูเขามีนะครับ ถ้าตัดแต่งกิ่งไผ่นะครับ ด้านซ้ายมือเลยนะครับ พื้นที่ เดี๋ยวก็ผมจะมีผังให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับ แล้วก็ภาพมุมสูงให้รับชมกันนะครับ ก็ที่สวยนะครับโฉนดคุดแดงนะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร 0888053701 นะครับ ID Line CM แล้วก็ 24 ตัวละ CM นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นผังของที่ดินนะครับ ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ผมจะสรรหาที่สวยๆราคาดีๆมาให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ